สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รู้ตัวคนทำแล้วคนตัดเชือกช่างทาสี จากกรณีข่าวช่างทาสีคอนโดแห่งหนึ่งได้ขอความช่วยเหลือจากผู้อาศัยคอนโดหลังพบว่าเชือกที่ใช้โรยตัวในการทาสีถูกตัดซึ่งเจ้าของห้องก็ได้ให้ช่างเดินผ่านห้องไปและจากคอนโดได้แจ้งตำรวจเพื่อเร่งสอบสวนในเรื่องนี้ล่าสุดตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดระบุว่ารู้ตัวแล้วว่ามือแอบตัดเชือกอยู่ชั้นไหนทางด้านนางสาวประไพวรรณเศรษฐ์สิงห์หรือคุณไนซ์อายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของห้องพักที่ให้การช่วยเหลือช่างทาสีกำลังโรยตัวลงมาชั้นยี่สิบหกหน้าระเบียงห้องของเธอในช่วงเที่ยงกว่าของวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาเธอเล่าว่าช่างทาสีบอกว่าโดนตัดเชือกคาดว่าน่าจะมีคนที่อยู่ในคอนโดแอบตัดเชือกตนจึงออกไปดูพบว่าเชือกถูกตัดจริงซึ่งมีเชือกส่วนที่เหลือลงไปกองข้างล่างด้วยน้องบอกไปต่อไม่ได้แล้วขนาดน้องไม่กลัวความสูงแต่เห็นเขาขาสั่นมากตนจึงให้น้องเดินผ่านที่ห้องได้และน้องได้เรียกเพื่อนอีกคนลงมาคุณไนท์บอกด้วยว่าจากการสอบถามดูทราบว่าน้องพยายามเคาะกระจกเรียกเกือบทุกห้องแล้วแต่ไม่มีใครอยู่น้องก็มาขอบคุณที่ตนช่วยเหลือส่วนสาเหตุที่ถ่ายคลิปไว้เป็นเพราะตอนแรกตนไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าระหว่างนั้นได้ติดต่อไปที่นิติบุคคลของคอนโดก็ทราบว่าเป็นช่างจริงไม่ใช่คนแปลกหน้าซึ่งแฟนของตนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจไปด้วยและบอกว่าน้องช่างทาสีเป็นลัคกี้แมนเลยคนงานที่ถูกตัดเชือกขาดชื่อนายสองอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวเมียนมาเล่าว่าวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาตนเองและเพื่อนรวมสามคนขึ้นไปซ่อมแซมรอยรั่วผนังปูนด้านนอกของตัวอาคารคอนโดโดยโรยตัวลงไปที่ชั้นสามสิบสองพอถึงชั้นที่สามสิบนายสองบอกว่ารู้สึกเชือกหนักๆผิดปกติพอมองลงไปเห็นมือใครบางคนที่ประมาณชั้นยี่สิบเอ็ดตัดเชือกของเขาทำให้เชือกส่วนที่ถูกตัดตกลงไปข้างล่างโดยนายสองบอกว่าตนเองทำงานในที่สูงมากกว่าสามปีแล้วหลังรู้ว่าเชือกถูกตัดก็ตกใจและตะโกนบอกพี่ช่างคนงานอีกคนขณะที่นิติบุคคลของคอนโดปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าวระบุเพียงว่าก่อนหน้านี้มีการประกาศแจ้งแล้วว่าจะมีช่างทาสีและทำความสะอาดคอนโดปฏิบัติงานท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ